ผมพากลับมาอย่างไม่สนใจ แล้วแบกเป้ตามเทอร์เนอร์เข้าไปในห้องทำงานพบเลขานุการินีของเขาหน้าตาแจ่มมากคล้ายคนไทยแต่เมื่อฟังเสียงพูดจึงรู้ว่าเป็นฟิลิปปินส์ ผมโยนเครื่องหลังลงพื้นเสียงดังโครมแล้วควักผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อเครื่องทำความเย็นในห้องทำให้เลือดที่เดือดพล่านบรรเทาลงได้ นั่งก่อนสิธนาเทอร์เนอร์บอกผมเห็นมีแต่เก้าอี้ข้างแม่เลขาตัวเดียวที่ว่างจึงย่อนตัวลงนั่งเสื้อฟอร์มที่เปียกเหงื่อไคลทำให้เธอทำจมูกฟุดฟิตมีสีหน้ารังเกียจและดูถูกละคนกันนึกเจ็บใจขึ้นมาทันทีแม่นี่รู้จักไอ้ธนาน้อยไปมีเวลาสักหน่อยเถอะนะจะให้บทเรียนจดจำไปจนตายเลยทีเดียว เทอร์เนอร์เข้าไปค้นตู้เอกสารง่วนอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นพรุ่งนี้รับเงินเดือนแล้วค่อยไปแล้วจะให้ผมอยู่ที่ไหนครับมีสองแห่งสวรรณเขตกับไซต์ทเวนตี้เมืองหรือป่าทั้งสองอย่างขอรับเงินวันนี้ได้ไหมเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยเดี๋ยวจะพูดกับนายทหารการเงินให้ขอบคุณครับ เมื่อเทอร์เนอร์เดินออกมาจากห้องผมก็ลองแย็บแม่เลขาดูเบาๆชื่ออะไรจ๊ะซินเทียเพราะจังคุณมาจากสนามรบเหรอคะผมพยักหน้าคุณถึงได้เหม็นสาบไงเล่าเธอทำท่ากระอักกระอ่วนเออไม่ใช่รังเกียจหรอกนะคะถ้าอย่างนั้นขอเชิญรับประทานอาหารเย็นนี้เป็นไงผมลองเสี่ยงดูไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไรไว้วันอื่นเถอะค่ะวาสนาผมน้อยจริงอะไรกันคะต้องอยู่ป่าจนตายไม่มีหญิงเหลียวแลผมว่าเข้านั่นไม่ถึงอย่างนั้นหรอกค่ะแค่เชิญไปกินข้าวคุณยังไม่กรุณาเลยผมตีหน้าเศร้ายังกับเจอเจ้าหนี้ก็บอกแล้วไงคะโอกาสอื่นพรุ่งนี้ผมต้องไปแล้วจะได้กลับมาพบคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดจบผมก็ลุกขึ้นยืนเตะทำหน้าเศร้ามองไปที่หน้าต่างเลื่อยเปื่อยออกไปข้างนอกก็ได้ยินเสียงเธอถอนใจเฮือกก็รู้ว่าเป็นต่อจึงหันกลับมาปั้นสีหน้าให้เศร้าหนักเข้าไปอีกแล้วพูดต่อ ชีวิตในสนามเจ้าแน่อะไรตกลงฉันยอมรับคำเชิญค่ะผมถลาเข้ามานั่งไกลๆแล้วถามให้ผมไปรับได้ที่ไหนเดี๋ยวงานเลิกพบกันในเมสฮอลล์ ห้องเมสที่เธอว่าอยู่ถัดตึกนี้ไปสองหลังเป็นห้องอาหารเครื่องดื่มมีห้องฉายหนังด้วยสำหรับพนักงานที่ทำงานในที่นี้เปิดจนถึงสองยามตึกทั้งหลังมีเครื่องปรับอากาศเย็นสบาย เทอร์เนอร์ผลักประตูห้องเปิดออกแล้วกระดิกนิ้วเรียกผมออกไปเป็นไงเลขาอั๊วสวยไหมเด็ดไปเลยแต่เป็นของต้องห้ามนะทำไมครับเธอมีคู่หมั้นแล้วใครครับอยู่ฟิลิปปินส์โน่น อาจเป็นเครื่องป้องกันตัวเธอเองให้พ้นฉลามอเมริกันทั้งหลายในที่นี้ก็ได้ผมคิดยังไงก็ต้องลองกันให้สุดฝีมือซะก่อนจะพาผมไปไหนรับเงินเดือนนะสิเขาพาผมเดินเลี้ยวล้อมาจนถึงห้องหนึ่งซึ่งมีสารวัตรทหารอเมริกันยืนเฝ้าประตูแข็งแรง เอ็ม พี เปิดให้เราเข้าไปในห้องมีทหารเรืออเมริกันทำงานอยู่สองสามคนรวมทั้งทหารเรือหญิงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตายังกระดาราหนังนั่งพิมพ์ดีดเสียงรัวเป็นข้าวตอกแตก ผมขอเป็นเงินสดทั้งหมดได้ไหมครับนายเรือโทวัยกลางคนหัวล้านเหม่งเม้มปากอย่างครุ่นคิด จำเป็นอะไรเหรอไม่มีเวลาข้ามไปเบิกธนาคารฝั่งโน้นครับเขาจึงหันไปสั่งทหารหญิงคนนั้น แนนซี่ไม่ต้องพิมพ์เช็ค เสียงพิมพ์ดีดหยุดชะงักกระดาษถูกดึงออกแม่ดาราหนังอ่านดูอยู่ครู่หนึ่งก็ฉีกออกแล้วโยนลงตะกร้า เด็กคนนี้เงินเดือนเยอะจังผมไม่ใช่เด็กนะครับคุณนายเธอค้อนฉันเป็นนางสาวย่ะในตาเธอท้าทายจริงๆเล่นเอาเลือดฝาดผมฉีดแรงธนาเป็นล่ามเยี่ยมที่สุดในภาคสนามของเราเทอร์เนอร์แนะนำเธอยื่นมือมาให้ผมจับจึงสะกิดกลางใจมือซะเลยด้วยสันดานเคยชินแนนซี่ทำตาโต นี่เขาจะออกจากงานเหรอคะเธอหันไปถามเทอร์เนอร์เปล่าเราย้ายไปไว้เขตอื่นน่ะคืนนี้ว่างไหมเธอพูดหน้าตาเฉยไม่มีอะไรทำเลี้ยงเหล้าฉันหน่อยสิ หัวหน้าทีมคนเก่าเคยว่าไว้ว่าผู้หญิงอเมริกันไวไฟเห็นจะจริงอาหารเย็นด้วยยังได้ฉันอยู่อพาร์ตเมนต์สิบห้าห้องหลัง compound เบอร์สองสนุกละเว้ยวันนี้ผมคิด เอาเซ็นชื่อซะเรือโทหัวร้านเสือกกระดาษแผ่นหนึ่งพร้อมปากกาลูกลื่นที่ผูกโซ่เล็กๆมาให้บนเคาน์เตอร์ ผมตรวจดูจำนวนเงินก็ตกใจตั้ง หมื่นสี่พัน บาทดูเดือนที่หัวกระดาษจึงรู้ว่าเป็นเงินที่ทำระหว่างอยู่ปากสันส่วนเดือนนี้ที่อยู่พลหงต้องรับเอาเดือนในทีมใหม่นับว่าหัวหน้าทีมคนเก่าที่ผมเคยทำงานอยู่ด้วยให้เงินผมไม่อั้นสมคำพูดความรู้สึกเกลียดขี้หน้าอเมริกันเบาบางลงไปมาก เซ็นชื่อตัวเดียวรับเงินมาฟอนเบอร์เลอร์ยัดกระเป๋าตุยระเบียบการจ่ายเงินของเขาสะดวกมากผมพูดกับแนนซี่ด้วยเสียงเบาๆกี่โมงสองทุ่ม ผมเดินใจเต้นออกมากับเทอร์เนอร์ แนนซี่เกือบถูกส่งกลับหลายหนแล้วทำไมครับก็ชอบ make love กับผู้ชายไม่เลือก พ่อเคยสอนผมว่าสารานารีวิถีคงคาของสี่อย่างไม่ถือเป็นเดนกันจึงเสไปว่า ผมพยายามฝึกภาษาให้ดีขึ้นนะครับหรือพูดเกือบเหมือนพวกอัวแล้วนี่ว่าจะให้ผมไปกี่โมงครับแปดนาฬิกามาหาอัว ผมแอบหลิ่วตาให้ซินเทียแล้วแบกเป้ออกมานอกตึกยังเหลือเวลาตั้งชั่วโมงจึงเข้าไปนั่งฆ่าเวลาด้วยการกินเหล้าใน mess hall พลางๆแล้วคิดวางแผนจะเผด็จศึกสองรายนี้ยังไงดีใครคิดออกช่วยบอกทีตอนนี้ผมจนปัญญาจริงๆห้าโมงเย็นนิดหน่อยขณะที่ผมกำลังมึนได้ที่ซินเทียก็เดินเข้ามาจึงเชิญเธอดื่มมาตินี่กินอาหารซะที่นี่เลยดีไหมคะแล้วแต่คุณ หลังจากดื่มมาตินี่ไปสองแก้วแล้วเธอก็พาผมออกจากบาร์เข้าไปในห้องอาหารที่อยู่ห้องถัดไปไอ้เป้หลังที่แบกเข้าไปด้วยทำเอาใครต่อใครมองเป็นตาเดียวฉันไม่เคยมากับใครเลยนับเป็นบุญของผมคุณจะกินอะไรช่วยสั่งให้คนป่าทีสิครับ ได้อาหารเข้าไปเต็มอิ่มตบท้ายด้วยบรันดีกับกาแฟทำให้คึกคักขึ้นอีก คุณจะพักที่ไหนเธอถามผมตีหน้าเศร้า ยังไม่มีที่ไปเลยเอาอย่างนี้ไหมยังไงครับลอเรนโซเพื่อนฉันเขากลับไปฟิลิปปินส์ชั่วคราวแล้วไงครับเขาฝากกุญแจห้องไว้ที่ฉันลอเรนโซเหรอผมรู้จักเขาดีหมอนี่ทำงานอยู่แผนกบุคคลเช่นเดียวกับเธอนี่ถ้าอย่างนั้นเจ้าของคงไม่ว่าอะไรถ้าคุณจะพักสักคืนแล้วเธอล่ะอยู่แถวเดียวกันงั้นสุดแท้แต่คุณจะกรุณาแต่ห้องนั้นไม่มีน้ำอาบทำไมล่ะครับเจ้าของไม่อยู่ประปาจึงตัดชั่วคราวได้ซุกหัวนอนก็ยังดีงั้นคุณอาบที่ห้องฉันก็ยังได้ขอบใจในความเอื้อเฟื้อนะครับ ผมแบกเป้ตามหลังเธอออกมาทางหลังบริเวณยูซ่อมเธอเรียกสามล้อมาสองคันตามฉันมา ตระหนี่ตัวซะจริงขนาดสามล้อยังให้นั่งคนละคันผมคิด ห้องแถวที่เธอพักอยู่ไม่ไกลจากยูซ่อมนักเรียกว่าคุ้มวัดสีดงดำที่ฝ่ายอเมริกันจัดให้ลูกจ้างชาติที่สามที่เรียกว่า Third Country National Park บริการเฟอร์นิเจอร์น้ำไฟพร้อมแต่เสียค่าเช่าเล็กน้อย ซินเทียไขกุญแจห้องริมสุดแล้วเชิญผมเข้าไปอาบน้ำก่อนเถอะค่ะ ผมเหม็นเปรี้ยวไปทั้งตัวจึงตกลงทันทีวางเป้ลงกับพื้นค้นหาผ้าเช็ดตัวก็ไม่พบคงลืมทิ้งไว้ที่โพนหง ไม่รังเกียจเอาของฉันใช้ก็ได้ค่ะเธอรีบพูดเมื่อเห็นผมไม่มีอะไรสักอย่างยินดีด้วยซ้ำไปครับ เธอจึงจัดหาผ้าเช็ดตัวสบู่กระทั่งแปรงสีฟันใหม่เอี่ยมมาให้ทั้งชุดคนเราก็ใช่จะโชคร้ายเสมอไปโบราณอย่างว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนั่นปะไร คุณน่ารักเหลือเกินซินเทียฉันมีคู่มั่นแล้วนะคะคนไทยไม่ถือพูดเอาแต่ได้ถ้ามีเมียอย่างคุณตายก็ไม่เสียชาติเกิดไปอาบน้ำเถอะค่ะ